ขั้นตอนการแจ้งการจ้างคนต่างด้าวเข้าทำงานกับนายจ้าง แบบ บต.ห้าสิบสอง สำหรับนายจ้าง ผู้กระทำการแทน หรือ บนจ.ที่ได้รับมอบอำนาจจากนายจ้าง ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าสู่ระบบการใช้งานผ่านเว็บไซต์ e work permit dot d o e dot go dot th สามารถเลือกประเภทผู้ใช้งานได้ทั้ง นายจ้าง ผู้กระทำการแทน หรือ บนจ.จากนั้นให้คลิกเลือกเมนูบริการ การแจ้งการจ้างคนต่างด้าวเข้าทำงานกับนายจ้าง ขั้นตอนที่ สอง การยื่นคำขอการแจ้งการจ้างคนต่างด้าวเข้าทำงานกับนายจ้าง ระบบจะเข้าสู่หน้าต่างการแจ้งการจ้างคนต่างด้าวเข้าทำงานกับนายจ้าง แบบ บต.ห้าสิบสอง โดยดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง กรอกข้อมูลคำขอ ระบบจะแสดงหน้าต่างข้อมูลนายจ้าง ให้ผู้ยื่นกดเลือกสถานที่ทำงานหรือสาขาที่ต้องการแจ้งคนต่างด้าวเข้าทำงาน เมื่อเลือกแล้วให้กดเลือกสาขา จากนั้นระบบจะแสดงรายชื่อแรงงานต่างด้าว ให้ผู้ยื่นกดเลือกรายชื่อที่ต้องการแจ้งเข้าทำงาน เสร็จแล้วกดถัดไป สอง แนบเอกสาร ผู้ยื่นต้องดำเนินการแนบเอกสารของนายจ้าง กรณีนายจ้างนิติบุคคล ต้องยื่นสำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล พร้อมระบุวัตถุประสงค์ไม่เกิน หก เดือน เสร็จแล้วกดถัดไป สาม สรุปคำขอ ผู้ยื่นต้องดำเนินการตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องครบถ้วนอีกครั้ง หากถูกต้อง ให้กดรับรองข้อมูล และยินยอมให้นำข้อมูลไปใช้ในการพิจารณาคำขอ เสร็จแล้วกดถัดไป และ สี่ ยื่นคำขอเสร็จสิ้น ระบบจะแสดงหน้าต่างแจ้งเตือน ยื่นการแจ้งการจ้างคนต่างด้าวมาทำงานเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่ สาม ติดตามสถานะคำขอการแจ้งการจ้างคนต่างด้าวมาทำงานกับนายจ้าง ให้ผู้ยื่นกดเลือกเมนูติดตามสถานะคำขอหรือ e-tracking ระบบจะแสดงหน้าต่างรายการคำขอใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าว ที่ทำการยื่นแบบแจ้งเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดลูกศรมุมด้านขวา ระบบจะแสดงสถานะคำขอยื่นแบบแจ้งสำเร็จ และอยู่ในขั้นตอนรอตรวจสอบเอกสาร ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ e work permit dot d o e dot go dot th และเพจ DOE e-WorkPermit หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร หนึ่งห้าศูนย์หก กด สอง สายด่วนกรมการจัดหางาน